ไปหาคุณหมอแยะ
หรอเบ
ไปหาหาหาเจ็บตลอด
หรอคิงคองเขาไม่นอนเหรอลูก
หาขับรถจะตาย
หรอ
หา หาขับรถจะตายแล้ว
อืม อุ้ยไม่โยนนะลูกนะ ทำอะไรอ่ะ
ไปเจ็บไปที่เขาไปหาคุณหมอ
เอามาให้มามีเก็บได้ไหม
เจ็บอ่ะ
มามามีเก็บโอเค โอเค
เจ็บอ่ะ
อืม เด็กๆทำอะไรกันครับ
เจ็บไปที่เขาไปหาคุณหมอ
อ๋อฉีดยาให้เขาหรือยังครับ
ได้แล้วที่แล้ว
อ๋อฉีดแล้วเหรอ โอเค
อุ้ยอะไรอ่ะ
ไหน
นี่อะไรอ่ะ
ตุ๊กตาหรือเปล่า
ตุ๊กตาของพี่นุ่นเปล่าวะ
ใช่ครับ
ไม่ตุ๊กตาของพี่นุ่นอ่ะ ไม่ตุ๊ก
เอาเอา
ตุ๊กตาของพี่นุ่น
เอาให้น้องตัวหนึ่งได้ไหมลูก
ไม่ไม่ตุ๊กตาของพี่พี่นุ่นเปล่าอ่ะ
ใช่ครับ
ตุ๊กตาไม่ ไม่ ตุ๊กตาพี่นุ่นไม่ยังไม่ไปตุ๊กตาไม่ไป
อืมเบบีทำอะไรครับ
ไอปี ไอปีทำจริงเขา
ฮะ เบบีทำคิงคองอีกแล้วเหรอ ไหนไดโนเสาร์เขาร้องยังไงอะลูก
ตั้งตั้งจุดตรงฝั่งนี้
ไหนกดตรงไหนอะครับ
จุดจุดตรง จุดตรงนี้
อ๋อกดตรงปากตรงนี้นะ โอเค เด็กๆ
จุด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 
โอ้เด็กๆขับรถกันเหรอ
นี่ถามแต่นะเด็ก
เออ
นะเด็ก
แล้วทำไมถึงยืนสวนสนามอยู่ตรงนี้อะคะ
ฮะ
แล้วทำไมถึงยืนสวนสนามอยู่ตรงนี้เนี่ยเอ๊ะเอ๊ะแม่บีทำอะไรโน่โน่ ทำดีๆ